สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง อาเฮียแชร์ Channel นะครับ เห็นว่าลูกเพจนะลูกไม่ใช่ลูกเพจสิ ต้องเรียกว่า ผู้ติดตามที่ช่องนะครับ มีการถามเข้ามาว่าขอลิงก์บ้าง ขอ ประกาศรายชื่อผู้โชคดีบ้างสำหรับ ดีแทคนะครับผม ใช้ coin นะครับ แล้วลุ้นนะฮะกระบะนะครับ Isuzu D-Max 4 ประตูนะครับ 3 ท่านนะครับผมตอนนี้นะครับที่เพจทางเพจ ดีแทค นะครับ ได้ประกาศออกมาแล้วนะครับผม ดีแทค Reward Coin ใช้ดีมีคุ้มลุ้นจริงแจกจริงทุกท่านทุกที่ทั่วไทยนะครับ ขอแสดงความยินดีกับทั้ง 3 ท่านนะฮะ ได้รับรถกระบะ Isuzu D-Max รุ่น 4 ประตูนะฮะ 1 คุณ ชัยยาสัต บัญญานนท์นะครับ จังหวัดกรุงเทพมหานครนะฮะ คนที่2นะฮะได้แก่คุณธงชัยเรืองคงนะครับ จังหวัดนนทบุรีนะครับ คนที่3นี่นะครับ คุณวิษณุ เซียงหนูนะครับ จังหวัดนครราชสีมานะครับผมก็เป็นคนภาคกลางสอและคน ก็ จะว่าคนอีสานก็เกือบจะไม่ใช่นะฮะเพราะว่าอยู่ทางโคราชนี่ก็จะเป็นกลางก็กลางจะอีสานก็อีสานแล้วกันนะครับผมก็ ขอแสดงความยินดีกับทั้ง3ท่านเลยนะครับ ก็ได้แก่คุณชัยยาสัตบัญญานนท์นะครับ คนที่2คุณธงชัยเลืองคงนะ คนที่3คุณวิษณุเซียงหนูนะครับ ขอขอบคุณนะครับ ก็ที่ทุกคนที่ติดตามจนจบนะครับ ตอนนี้เฮียก็ประกาศนะครับรายชื่อมาให้แล้วนะครับ ก็สำหรับใครที่ไม่ได้ก็ไม่ต้องเสียใจนะฮะ ตอนนี้ ดีแทค นะครับ มีกิจกรรมนะครับใหม่นะครับ ผมใช้คอยเหมือนกันนะฮะ เดี๋ยวเราไป ดูกันในท้ายคลิปนะครับ โอเคครับ ตอนนี้นะครับ ดีแทค นะครับผมสำหรับคนที่อยากได้ Samsung Galaxy Z นะครับ Fold T นะครับผม หรือว่า และรางวัลอื่นๆนะครับ ตอนนี้นะฮะแค่ใช้ 10 คอนนะครับ ก็มีสิทธิ์ลุ้นนะครับ รางวัลรายเดือนนะครับ ตอนที่ 1 เป็น Samsung Galaxy Z Fold T นะครับผมรางวัลที่ 2 เป็น Galaxy นะครับ Samsung Galaxy Z Flip T นะครับ 9 รางวัลนะครับ รางวัลที่3 รางวัลที่บอกว่าเป็นรางวัลที่ 3 แล้วอะ เป็นรางวัลบัตรกำนัลนะครับ มูลค่า Starbucks มูลค่า 1,500 บาท 15 รางวัลนะครับ ลูกค้าเติมเงินก็เป็นรางวัลที่ 1 นะครับ ก็จะเป็นGalaxy Z Fold นะครับ เหมือนกันนะครับผมก็จะแยกเป็นของลูกค้าเติมเงินกับรายเดือนนะครับ แต่ว่าเราต้องใช้ 10 สิทธิ์10 coin นะครับในการลุ้นนะครับผมนำเหรียญ coin ที่สะสมไว้นะครับผ่าน dtac App จากการชำระบริการรายเดือนนะครับบน dtac App หรือว่าซื้อแพ็กเกจเสริมทุกช่องทางนะครับ1บาทเท่ากับ1 coin นะครับนำ coin ที่สะสมมาแลกครั้งละ10 coin เพื่อรับสิทธิ์เล่น1ครั้งนะฮะนับคะแนนแบบสะสมโดยการนำคะแนนในการเล่นแต่ละครั้งมารวมกันพูดง่ายๆคือใครเล่นเยอะที่สุดคนนั้นก็ ยิ่งมีโอกาสได้คะแนนรวมเยอะนะครับ เป็นเวลา1เดือนนะฮะตอนนี้คือเราลุ้นกันอยู่ที่ จำนวน coin ที่สะสมแล้วล่ะใครมี coin เยอะก็มีโอกาสที่จะติด1ใน100นะครับหรือว่าถ้าเป็นลูกค้ารายเดือนก็จะติดอยู่ใน1ใน25นะครับผมก็สำหรับคนที่สนใจนะฮะแล้วมี coin อยู่ในมือเยอะมากๆนะครับก็สามารถที่จะนำไปเล่นเกมนะฮะแล้วก็เอามาลุ้นนะครับใน แอป dtac นะครับผมใช้10 coin เล่นลุ้นรับ Galaxy Z นะครับตัวนี้ใครอยาก Fold กับ Flip นะครับผมโอเคนะฮะ ก็ยังไงวันนี้ขอบคุณที่ติดตามจนจบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้เฮียด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ